สำหรับร้านค้าที่ไม่มีเวลาว่างเข้าไปตอบรีวิวลูกค้าเอง มาฟังทางนี้ได้เลย ฟังก์ชันการจัดการรีวิวของระบบ BigSeller ช่วยคุณตอบกลับรีวิวลูกค้าโดยอัตโนมัติได้ เพียงไม่กี่ขั้นตอนก็สามารถปล่อยให้ระบบช่วยจัดการรีวิวของลูกค้าเองได้ค่ะ มาที่การตลาดตรงนี้นะคะ การจัดการรีวิวค่ะ เทมเพลตตอบกลับตรงนี้ เพิ่มเทมเพลตค่ะ ตั้งชื่อเทมเพลตนะคะ ทั้งหมดมี 5 ดาว กดปุ่มแก้ไข สามารถตั้งค่าข้อความตอบกลับสำหรับแต่ละดาวได้ เพิ่มข้อความได้สูงสุด 10 ข้อความสำหรับแต่ละดาว ระบบจะสุ่มเลือก 1 ข้อความในการตอบกลับแต่ละครั้ง เมื่อลงข้อมูลเรียบร้อยแล้วค่ะ กดบันทึกตรงนี้ได้เลยนะคะ หลังจากตั้งค่าเสร็จแล้วกลับมาที่หน้าการจัดการรีวิวค่ะ เลือกร้านค้า กดปุ่มตั้งค่าค่ะ หลังจากนั้นเลือกเทมเพลตค่ะ กดบันทึกค่ะ เปิดปุ่มสถานะเทมเพลตระบบจะตอบกลับรีวิวลูกค้าโดยอัตโนมัตินะคะ ตรงนี้ค่ะ เปิดให้เป็นสีเขียว หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม กดติดต่อเราตรงนี้เพื่อติดต่อฝ่ายบริการลูกค้าได้นะคะ หากท่านใดสนใจสามารถคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ YouTube ของ BigSeller เพื่อลงทะเบียนใช้งานฟรีได้ค่ะ